เว้ย
นี่ใกล้ๆเราเลยนะพี่มันอาจจะเป็นลางร้ายหรือเปล่า สองตัวนะเห็นปะ เอฟเฟกต์เห็นใช่ไหมเพื่อน
ไอ้เหี้ยงั้นหมา
ไอ้ยี่ต่อยนกกันแล้วเอ้า
งั้นหมา
เฮ้ยเฮ้ย
รู้ตัวที่อะไรเนี่ย
โอเค
ไล่
งั้นหมา
โอ้พูดไม่ขาดคำเลยอะ
ลางร้ายจริงเหรอ
งั้นหมาเดินวนนี่ก็ไม่ต้อง
เนี่ยมัน อยู่ตรงสองตัวมันไม่ออกไปไหนเลย
เข้าไปในบ้าน
กดนอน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 
นอนนอนนอนได้ปะ
มันนอนไม่ได้
ยังนอนไม่ได้อะ
ดับไฟดิดับไฟดับไฟ
สองตัวคืออะไรวะปีศาจเหรอ
ดับไฟดิดับไฟ
ไม่รู้พี่
ดับดับไฟดับไฟ
ดับ
อุ้ยนี่ไงเอาอีกแล้ว
เนี่ย ว่าปีศาจอยู่ข้างล่างนี่แหละ
ดับไฟ
เราต้องถูกที่แล้วเลย
ดับไฟไงวะ อ๋อไฟไอ้เนี่ย
กด L กด L
ตุ้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยไอ้เหี้ย
เฮ้ยออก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 ก่อนออกก่อน ออกจากตรงนี้ก่อน
ออกไหน
ออกจากบ้านเนี่ย
เจอ
เออออกจากบ้านก่อน
วิ่งออกจากบ้านเนี่ย
อะไรวะไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างบนมึงยังอะไรของพวกมึงเนี่ย อะไรวะเนี่ย
โอ้ข้างบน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 โคตรเละอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยบ้านพังโอ้โหไอ้สัส
ลาก่อน
ผีหลอกไอ้เหี้ย
ย้ายบ้านแล้ว ย้ายบ้านแล้วย้ายบ้านแล้ว
เฮ้ยเฟกนกเหลือตัวเดียวเพื่อน นกหายไปแล้ว เนี่ยเฟกนกอยู่นี่
ไม่มีหลังไม้ชัวร์นะ
ไอ้นกเหี้ย ตายแล้วกูฆ่านกแล้ว
มันเป็นตัวอะไรวะ
มีบอล
ไม่รู้อะพี่
น่าจะเป็นบอสเกมเลยอยู่ใต้เราเลย
<chuckles> ปลาหอกปลาหอกทิ้งเล่นอีก
ไอ้เหี้ยกูปาหอกไปเฉย
โอ้ย เอ้า
ไอ้เหี้ยพี่เคนหน้าทิ่มต่อหน้ากูเลย อะไรวะ
ไม่ไม่ใช่แล้วไม่น่าใช่แล้ว
เนี่ยแถวนี้ไม่มีแล้ว
มีไอ้หมูเนี่ย
เฮ้ยปีศาจปีศาจมาสองมาสอง
อืมมึงหรือเปล่า ไหนพี่
โนโนโน
อ๋อนี่ไง อีนมโต อืมขอลงกับพวกมึงแล้วกัน
สัตว์บ้านแตกเลย
มันหนีไปไหนอะ
น่าจะไปตั้งหลักพี่
ทุกคนเราไปหาที่อยู่ใหม่ใช่ไหม
โอ้ยเสียดายวะ เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยเอ้ยพี่ทอยเห็นปะ
เฮ้ยอะไรอะ
ไม่ใช่แล้ว
เออเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
เนื้อกระจายเลยพี่
กูว่าเกมบั๊กแล้วอันเนี้ย
ดูดิเนื้อกระจายเลย
ไม่ใช่
พี่ทอยดูดิ
กระจายจริงกระจายจริงเห็นแล้ว
เรา ไม่ได้ตีนะพี่
ใช่
สร้างกันตรงไหนอะ
เฮ้ย โอเฟก
ใต้
เราโดนงานหยาบอ่ะเพื่อน
พื้นบ้านเหรอตรงพื้นบ้านปะ
ไม่อยู่ดีมันก็ระเบิด
ใช่
มอนนั่นแหละมอนระเบิด
กำลัง เออตีอีตัวผู้ไอตัวผู้หญิงอะแล้วแม่งอยู่ดีตัวระเบิดเว้ย ปกติถ้าเราตีมันตายมันจะเป็นศพใช่ป่ะล่ะ
อืม
อันนี้เป็นชิ้นไอเนี่ยเนื้อหมูเลยอะ
มันจะมีบางคืนนะที่มันไม่มี มันจะมีเขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆคืนแบบ เลสอะเหมือนของบอสอะ คืนเดือดอะคืนเดือดอะ
ต้องรอผ่านคืนนี้เหรอวะ
ใช่ต้องอยู่คืนนี้ให้รอด นี่ผมมีที่ save ใหม่แล้วผมมีที่นอนแล้ว
เอาไงดีเราสามคน
อยู่เต็นท์นะทุกคน ผมรออยู่เต็นท์นะครับ
ไหนวะเอ้ยอะไรนะ
อะไรวะเนี่ย อยู่ดีกูก็หัวทิ่ม
กินน้ำก่อน
หลอนแล้ว
กินน้ำกินน้ำได้ปะ ไม่ได้
ไม่ได้
ได้กด E ไง
ไม่ขึ้นนะพี่
เอางั้นเอาหัวจุ่มลงไป
เฮ้ยมีของอยู่ตรงนี้นี่หว่าไอ้กระเป๋าอะ
ไม่ล้มอย่างเงี้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหอะไรวะ ไปหาเฟกก่อนไปหาเฟกดีกว่าพี่
ตู้คอนเทนเนอร์
เออ
ตอนนี้กำลังแถวนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
โอ้ยกูล้ม
อะไรเฟกที่ไหนวะ
เดี๋ยวไปหาเฟกก่อน
อยู่ริมหาดพี่
โคตรไกลเลย
เอ้ยไม่ใช่ละ
โอ้ย
ที่กูขยับไม่ได้เลยกูขยับปุ๊บกูล้มเลย
พี่ต้องมาแถวเนี้ยตรงนั้นมัน
ผมออกมาแล้วผมออกมาแล้ว
ตรงนั้นโคตรใกล้แลบอ่ะ
ระเบิดปะวะ
ในแผนที่บอกเนี่ยใกล้แลบ
หนาวหนาวอุ้ย
ไว้น้ำดิ
มาเอาไม่เดินอ้อมมาเหรอเดินอ้อมไปก่อนนะ
โอ้โหกลัวโดนเลยดิเพื่อนไอ้เหี้ยแม่งอยู่บนบกแม่งโดนใช่ไหมเลย
อะไรพี่นอนแล้วง่วงว่ะ
เฮ้ย
ออกแบบ ออกแบบกลางคัน
นี่ขนาดกูอยู่ในน้ำเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> ต่อมั่งลอยอยู่ในน้ำ